I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม แอดมินยังคงอยู่ที่การเตรียมทีมแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกม 2023 ที่พนมเปญประเทศกัมพูชา อยู่ที่ทีมชายนะครับ ในส่วนของการแบ่งสายนะครับ ทีมชายแบ่งได้ดังนี้ สาย A ก็จะมีอินโดนีเซีย กัมพูชา สิงคโปร์ และก็ฟิลิปปินส์ ในขณะที่สาย B ก็จะเป็นไทย เวียดนาม เมียนมา และก็มาเลเซียนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมานำเสนอข่าวสารสื่อของเวียดนามที่เขานำเสนอและก็เกี่ยวข้องพูดถึงประเทศไทยด้วยเยอะพอสมควรนะครับ ต้องบอกเลยว่ากระแสวอลเลย์บอลในเวียดนามคือยิ่งใหญ่มาก ผู้ชมผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อมีการแข่งขันพวกเขาจะเข้ามานั่งรับชมกันเยอะแบบอัดแน่นสนามเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยกระแสวอลเลย์บอลในเวียดนามคือตึงเป๊ะ สื่อเวียดนามก็เลยตีข่าวเลยครับ แอดมินแปลให้ฟังนะประมาณนี้วอลเลย์บอลชายทีมชาติเวียดนามจะต้องเจอกับทีมชาติไทย และจะต้องแย่งกันเป็นที่หนึ่งในสาย เพื่อที่จะหลบอินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศ หรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้าย ซึ่งแมตช์การแข่งขันระหว่างไทยกับเวียดนาม มันอย่างแน่นอน น่าดูน่าชมเป็นอย่างมาก โดยวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็ซุ่มซ้อมอย่างหนักนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามาตรฐานวอลเลย์บอลชายในอาเซียนคู่คี่สูสีกันมาก ในส่วนของตัวตึงทีมชายก็จะเป็นอินโดนีเซียนั่นเองที่เข้าชิงเยอะที่สุดเลย ทีนี้มาดูในส่วนของทีมหญิงบ้างครับกรุ๊ป A สาย A นะก็จะมีไทย อินโดนีเซีย เมียนมา และก็มาเลเซีย สาย B นะครับก็จะมีเวียดนาม กัมพูชา ฟิลิปปินส์ และก็สิงคโปร์ เวียดนามก็เลยตีข่าวไปเลยนะครับว่าเวียดนามจะต้องชนะกัมพูชา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ให้ได้ เพื่อที่จะเป็นที่หนึ่งในสาย หลบไม่ต้องเจอทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ พวกเขาต้องการเจอทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศเท่านั้น เขาวางแผนกันอย่างนี้นะครับ ในส่วนของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม เห็นว่าเรียกมาเข้าแคมป์ทั้งหมด 17 คน ทางทีมงานสตาฟโค้ชของเวียดนามจะต้องตัดออก 3 ให้เหลือเพียงแค่ 14 คนเท่านั้น ว้าว นะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็จะมีกระแสดราม่านะครับ เวลาตัดนักกีฬาออก รวมไปถึงทีมชาติไทยด้วย ดราม่าหนักมาก อีกหนึ่งข่าวนะครับที่เวียดนามดูภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก เมื่อซีเกมครั้งที่แล้วที่เวียดนามสามารถเก็บเซตจากทีมชาติไทยได้เป็น 1 เซต แต่ในแมตช์นั้นนะครับทีมชาติไทยชนะไป 3-1 ซึ่งก็คือเวียดนามชนะไป 1 เซตนั่นเอง พวกเขาภาคภูมิใจและก็ทำได้ และก็มีความหวังว่าปีนี้จะทำได้อีกเช่นกัน โดยเป้าหมายสูงสุดก็คือล้มทีมชาติไทยชนะได้เหรียญทองนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับที่เขาจะคาดหวัง นักกีฬาทุกคนที่มาแข่งก็ต้องคาดหวังแล้วก็มีความหวังกันอยู่แล้วนะครับผมซีเกมปีนี้มันอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของทีมชาติไทยก็ขอพูดสั้นๆนะครับ ว่าปีนี้ทางสมาคมยึดผู้เล่นที่ดีที่สุดไปทำการแข่งขันนะครับ เพื่อรักษาแชมป์นั่นเอง นั่นหมายความว่าเพียวบุ๋มบิ๋มพรพรรณกลับมาช่วยทีมชาติไทยแน่ๆ ก็นำมาซึ่งกระแสดราม่ามากมายนะครับที่เพราะว่าเพียวกับบุ๋มบิ๋มเล่นลีกตุรกีสโมสรซาราเย่ซึ่งสโมสรดังกล่าวเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้ว แต่ว่าสองสาวต้องกลับมาเล่นซีเกมนะครับ โอ้ยในขณะที่พรพรรณเองก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ เราอัปเดตอาการอีกทีหนึ่งว่าจะลงแข่งซีเกมได้หรือไม่ ก็ประมาณนี้นะครับ ประเทศในอาเซียนต่างตื่นตัวกับการแข่งขันซีเกมเป็นอย่างมาก เพราะเขาสนุกและก็มีความหวังนะครับผมแอดมินก็เลยนำมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกัน นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการ volleyball ในอาเซียนนะครับนำมาฝากทุกคนกัน มีอีกเล่าอีกไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?